วันนี้ขายดีได้เงินเยอะเลยนะฟ้า
แล้วไหนล่ะเพื่อนของคุณ
เดีย
เนี่ยนะนิสัยคนไทยไม่เคยตรงเวลาเลยไม่เหมือนพวกฝรั่ง
เราสั่งอาหารกันเลยดีไหม
ผมสั่งเรียบร้อยแล้ว พวกคนไทยรู้จักอาหารฝรั่งกันไม่กี่อย่าง แต่ที่นี่ไม่มีส้มตำปลาร้าแจ่วบองนี่ไม่มีนะ คงตามกันได้เนาะพูดแค่นี้ไม่พอใจเหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นไงคะวันนี้ทำงานเหนื่อยมากไหม
ไม่เคยเหนื่อยเลย
จริงหรือเปล่าเนี่ย
นี่ฟ้านี่จำฉันได้ไหม
ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะเดีย เธอเคยสวยยังไงก็ยังสวยอยู่วันยังค่ำเลยนะ ดูรวยดูแพงท่าทางดูสบายมีความสุขดีใช่ไหม
แน่นอน แล้วนี่ ใครหรอ แฟนเธอเหรอฟ้า หน้าตาดีนี่
ใช่แฟนของฉันเองอะ
แหม มีแฟนไม่บอกเพื่อนเลยนะไลน์กลุ่มก็มีไม่โพสต์อวดบ้างเลย
ไม่เอาอะฉันกลัวโดนแย่ง
ใครจะแย่งเธอจ๊ะฉันเองก็มีแฟนเหมือนกัน นี่เอางี้สิเย็นนี้เราไปกินข้าวเย็นด้วยกันไหมฉันจะได้ให้เธอเนี่ยเจอแฟนฉันด้วยไง เดี๋ยวฉันส่ง location ไปทางไลน์นะ เรียนเชิญนะคะ ฉันไปก่อนนะเดี๋ยวไปช้อปปิ้งต่อ bye
ว่าไงคะกันไปด้วยกันไหมคะ
คุณไปเถอะผมต้องไปทำงานพิเศษอะ
ไปด้วยกันเถอะนะฟ้าอยากอวดเพื่อนของฟ้าว่าฟ้ามีแฟนน่ารัก
งั้นคุณก็ไปช่วยผมทำงานสิ ถ้าผมทำงานเสร็จไว ก็จะได้ไปกับคุณได้ไง
งานอะไรเหรอคะ นี่เหรอคะงานพิเศษของคุณอะ
ใช่ ทุกวันนะพอเสร็จงานประจำที่บริษัทผมก็จะรับผลไม้มาขาย ขายดีมากนะฟ้าผมทำเงินได้เยอะเลยแหละ
ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย
ผมเองก็ไม่ได้บอกคุณ คุณไม่ผิดหรอก นะ ไหนว่าจะมาช่วยผมขายไงถ้างั้นเดี๋ยวคุณมาช่วยผมจัดผลไม้แล้วกัน
แต่ว่า ฟ้าเพิ่งทำเล็บมาเองนะคะ
ถ้าคุณอยากให้ผมไปกินข้าวกับเพื่อนคุณ คุณก็ต้องมาช่วยผมขาย ไม่งั้นผมก็คงไปไม่ได้นะถ้าขายผลไม้ไม่หมด เพราะถ้าทิ้งไว้นานอ่ะมันจะเสียของเปล่า
ก็ได้ค่ะ
ๆวันนี้ขายดีได้เงินเยอะเลยนะฟ้า สงสัยเพราะว่ามีคนสวยๆมาช่วยแน่เลย เป็นไรอ่ะ อ้าวนี่ คุณเป็นแผลนี่ รอแป๊บนะ เดี๋ยวต้องล้างให้สะอาด นิดนึง เจ็บไหม ต้องล้างให้สะอาดไง เชื้อโรคจะได้ไม่เข้าไปในเนื้อเรา มาทายาหน่อย แสบนิดนึงนะ
โอ๊ย
แสบเหรอ
ค่ะ
ทนหน่อยทนหน่อย โอเค เดี๋ยวติดพลาสเตอร์ ไปโดนตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย <laughs> ผิดทางผิดทาง โอเค
ขอบคุณนะคะ
หายเจ็บยัง ถ้างั้นเดี๋ยวคุณรอตรงนี้แหละเดี๋ยวผมเก็บของขึ้นรถแป๊บนึง
<laughs> ได้เลยคุณมาทำงานด้วยกันนะเราก็จะรวยไปด้วยกัน <laughs> โอเคได้ นี่คุณแอบฟังผมคุยโทรศัพท์เหรอ ไม่มีมารยาทเลย
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ แล้วไหนล่ะเพื่อนของคุณ
เดีย
มาสักทีนะ นั่งสิ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่กรณ์คะ นี่ฟ้าค่ะ เพื่อนสนิทเดีย แล้วก็นี่แฟนของฟ้า
ผมกันครับ
กว่าจะมากันได้นะ เนี่ยนะนิสัยคนไทยไม่เคยตรงเวลาเลยไม่เหมือนพวกฝรั่ง มันถึงไม่เจริญกันสักที
ฉันกับพี่กรณ์อ่ะเจอกันตอนไปเรียนต่อโทที่เมืองนอกพี่กรณ์เขาก็เลยติดนิสัยฝรั่งมาน่ะ
อ๋อค่ะ ขอโทษทีนะคะ พอดีว่าพวกเราสองคนติดธุระนิดหน่อยอะค่ะ อืมเดียงั้นเราสั่งอาหารกันเลยดีไหม
โอ้ไม่ต้องหรอกครับผมสั่งเรียบร้อยแล้ว ผมไม่ไว้ใจใครให้สั่งอาหารฝรั่งหรอก พวกคนไทยรู้จักอาหารฝรั่งกันไม่กี่อย่าง ไอ้พวกไม่เคยไปเมืองนอกอ่ะ อ๋อแต่ที่นี่ไม่มีส้มตำปลาร้าแจ่วบองนี่ไม่มีนะคงทานกันได้เนาะ ทำอะไรอ่ะเดียรีบเช็ดเลยอายคนอื่นเขา
ฟ้า ถ้าคุณอยากกินอะไรเนี่ย คุณบอกผมได้เลยนะ เดี๋ยวผมเรียกเด็กเสิร์ฟมาสั่งเพิ่มให้
พี่กรณ์คะสั่งกาแฟเย็นให้หน่อยสิคะ
อะไรกันอ่ะเดียอาหารยังไม่ได้ทานเลยจะทานกาแฟทำไม นี่คุณฟ้าอาหารที่ผมสั่งเนี่ยกินไม่ได้เหรอครับทำไมต้องสั่งเพิ่มอ่ะ
ฟ้าไปกันเถอะ ขอตัวกลับก่อนนะครับ
ทำไมพูดแค่นี้ไม่พอใจเหรอครับ
ใช่ครับ ผมไม่พอใจ ที่คุณมาว่าเหน็บแนมแฟนผมแบบนี้
เดียคุณดูเพื่อนคุณนะเนี่ยคุณไปขุดเพื่อนพวกนี้มาจากไหนอะไม่มีมารยาทเลย
เขาคงรีบกลับไปขายผลไม้มั้งคะ
เดียนี่เธอแอบตามพวกเราไปเหรอ
เอ้าก็ถ้าไม่ตามไปดูเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าพวกเธอทำมาหากินอะไรนี่ฉันก็กะว่าจะโพสต์คลิปเนี้ยลงกลุ่มให้เพื่อนดูซะหน่อย
อะไรนะนี่พวกเธอสองคนเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันเหรอโอ๊ยตายละ
อย่าคิดว่ารวยแล้วจะมาพูดจาข่มเหงใครก็ได้นะครับ เราเกิดมาเป็นคนเหมือนกัน แต่วัดค่ากันด้วยความดี ไม่ใช่เงินในกระเป๋า ตั้งแต่ผมกับฟ้ามาเหยียบที่นี่ ก็ได้ยินคำพูดดูถูกจากคุณตลอดเลย
ถึงพวกเราจะจน แต่กันเขาก็ดูแลฉันดีมาก หันไปดูแฟนตัวเองก่อนเถอะเดีย ถามตัวเองหรือยังว่าทนอยู่กับผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติแบบนี้ได้ยังไงอะ ไปกันเถอะค่ะกัน
ฟ้า คุณอายไหมที่ผมจน
เมื่อก่อนก็อายนะคะ แต่ ตอนเนี้ย ฟ้าไม่อายแล้วค่ะ เพราะคุณปกป้องดูแลฟ้าดีมากเลย ฟ้าเป็นแผล คุณก็ดูแลฟ้า ฟ้าโดนแฟนของเดียเขาพูดดูถูก คุณก็ปกป้องฟ้า ผิดจากคนที่ชื่อกอเลยอะรวยแต่ว่าไม่ให้เกียรติคนอื่น ขนาดเดียที่เป็นแฟนของตัวเองแท้ๆก็ยังต่อว่าเดียต่อหน้าเพื่อนของเขา แฟนแบบเนี้ย ฟ้าไม่เอาหรอกค่ะ
ขอบคุณมากนะฟ้า ต่อไปผมจะตั้งใจทำงานเก็บเงิน จะไม่ให้คุณต้องมาลำบากอยู่กับผม ผมสัญญา อย่าคิดว่ารวยแล้วจะพูดจาข่มคนอื่นได้ คนเราเกิดมาเท่ากัน วัดค่ากันด้วยความดี ไม่ใช่วัดกันที่เงินในกระเป๋า ถ้ารวยแล้วปากเสีย ก็ไม่มีใครอยากคบเหมือนกัน อะไรนะ ถ้าคุณอยากให้ผมไปกินข้าวกับคุณ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเค
ตามหนูปะอย่าใช่
ผมไม่พอใจ ที่คุณมาพูดจาว่าเหน็บแนมผมแบบแฟนผมแบบนี้
เขาคงรีบกลับไปขวย ไม่ขาย
คนเราเน่ะเกิดมาไม่เท่ากัน อะไรนะ
เกิดมาเท่ากันลูกแต่วัดค่ากันด้วยความดีไม่ใช่เงิน
เออเกิดมาเท่ากันแต่ว่า ข
ขนาดแฟนตัวเอง ไม่ใช่